มันเป็นง่าย สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี พี่น้องชาวลาวเฮาและก็ เอฟ ซี พี่น้องชาวฝั่งไทยคือเก่าเด้อและก็ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปน้องหลามื้อนี้เลยเนาะมื้อนี้ก็ บรรยากาศอยู่บ้านน้องหลาก็ค่อนข้างมาพอกับบรรยากาศฝนตกเนาะพี่น้องเอ้ยที่สปปลาวเฮาก็บรรยากาศช่วงนี้ก็ฝนตกหนักเลยเนาะพี่น้องฝนตกอ่าตลอดฟ้ามืดตลอดเลยพี่น้องน้องหลาสิมาถ่ายคลิปบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องอยู่ที่บ้านน้องหลาเนาะนอกจากฝนตกแล้วก็สิพอกับบรรยากาศ อ่ามาผู้คนที่มาเอางัวเอาควายยามแลงนี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆที่บ้านน้องหลาเลยพี่น้องเมือง หลังจากฝนตกแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ห้าโมงสี่โมงห้าโมงพี่น้องเด็กน้อยกำลังเลิกมาแต่โรงเรียนพี่น้องน้องหลาก็มาจับบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามแลงเนาะนี่ฟ้ามืดฟ้าครึ้มเลยพี่น้องนี่ฝนตกฟ้าครึ้มตลอดเลยช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคกันเลยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็เนื้อในใจความก็คือมื้อนี้น้องหลาก็สิมาต้มไก่กินพี่น้องบรรยากาศก็เหมาะสมในการกินต้มไก่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่าบ่มีหยังกินเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกตลอดกาลเลยจ้าไปไสก็บ่ได้พี่น้องก็เลยกินไก่ในหังว่าซั่น <laughs> ไก่ตัวนี้ก็เป็นไก่น้องหลาเองเด้อเป็นไก่ที่น้องหลาเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังสิกินเลยจ้าพี่น้องเพราะว่าฝนตกตลอดเลยสิไปตลาดก็ บ่หานสิไปแล้วหั่นนะแล้วก็เงินก็บ่มีในกระเป๋าว่าซ่านทีนี้ก็ว่าวุ่นไปเลยสิจ้าอ้าวไก่ในโลกก็ตายแล้วหนึ่งว่าซ่านเฮาก็ มาฆ่าไก่ในโลกเลยจ้าพี่น้องสิมากินต้มไก่ไก่น้อยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เฮาก็อยู่กันสามคนเนาะอันนี้ก็ไก่กำลังน้อยดอกพี่น้องยังบ่ทันใหญ่ดอกก็เป็นไก่ตัวผู้นี่แหละเฮาสิมากินต้มไก่มื้อนี้จ้าพี่น้องตอนนี้ก็ กำลังทำการลวกคนนี่สั่งนี่แหละเนาะร้านกับแม่ได้จัดการนี่พี่น้องน้องหลาก็เป็นคนนั่งถ่ายคลิปว่าซ่านโอเคตอนนี้กำลังล้างไฟแห้งๆเลยสิมาข้างหม้อสิต้มไก่ตอนนี้ก็ใส่น้ำกับหัวสิงไข่แล้วจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเลยว่าแนวกินมื้อนี้มันสิเป็นจังไดหน้าตาสิออกมาแบบใดพี่น้องเนาะโอเคไปเบิ่งนำกันเลย นี่เลยทุกคนตอนนี้น้องหลาก็มาตัดภาพตอนที่อ่าใส่ไก่ในหม้อเลยเนาะ <laughs> เพราะว่าน้ำกระฟดน้ำกระเดือดแล้วเนาะพี่น้องน้องหลาก็ตัดตอนตัดหยังกันแล้วแหละน้องหลาก็เลย มาท้ายตอนที่เอาไก่ลงในหม้อเลยจ้านี่ต้มไก่แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้กะ น้องหลาคิดว่าสิต้มไก่ใส่หน่อไม้ส้มจ้าหน่อไม้ส้มเฮ็ดสามคืนแซ่บอีหลีพี่น้องน้องหลาเฮ็ดมื้อนั้นเนาะมื้อน้องหลาไปหาหน่อไม้หั่นละก็มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็พอดีกินแหละเนาะพี่น้องก็เลยสิมาแกงใส่ไก่ซะมื้อนี้เนาะเนื่องจากว่าเฮาก็บ่มีหยังสิกินแน่หั้นนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอฟ ซี พี่น้องเบิดทุกคนนี่กินข้าวหรือยังเนาะกินข้าวกับหยังเนาะมื้อนี้พี่น้องเป็นจังได๋ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่เนาะทางบ้านน้องหลานี่ฝนตกตลอดเลยช่วงนี้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ พุ่นละฝนตกจนว่ามาฮอดทิศหนึ่งทิศปลายแล้วเนาะพี่น้องยังบ่ทันสวงทันเซาเทื่อฝนก็ได้ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักตลอดเลยน้องหลาว่าสิไปหาหน่อไม้กะบ่ได้ไปเลยจ้าพี่น้องเอ๋ยช่วงนี้ก็ได้เพราะว่าฝนตกแต่เช้าเนาะคันว่าตกประมาณอยู่ยังบ่ทันเช้าปานใดสมมุติว่าตกแปด เก้าโมงก็พอว่าสิได้ไปหาหน่อไม้หน่อตอกไปหาเห็ดหาหอนพี่น้องแต่บัดอันนี้ติฝนตกตลอดเลยพี่น้องเอ๋ยตกแท้ตกว่าตกบักแห้งๆเลยพี่น้องฟ้ามืดตลอดเลยอ่ายินข่าวว่าให้เขาว่าระมัดระวังเนาะทางภาคใต้เฮาเนาะพี่น้องเพิ่นว่าอ่าฝนตกหนักย่านน้ำสิท่วมหั้นนะพี่น้องเอ๋ยจังได๋ก็ระมัดระวังนำกันเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องชาวลาวเฮาแล้วก็พี่น้องชาว เอฟ ซี เบิดซุคนเลยเนาะที่ว่าภาคภาคใดแขวงใดประเทศใดฝนตกก็ระมัดระวังกันเด้อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนเก้าเดือนสิบเนาะน้ำมักจะท่วมช่วงนี้แหละพี่น้องแต่แต่ละปีเนาะน้องหลารู้สึกว่าปีกายปีซืนเนาะก็เดือนแปดเดือนเก้านี่แหละว่าฝนตกน้ำท่วมเนาะพี่น้องจังได๋ก็ระมัดระวังนำกันเด้ออ่ะโอเคกันเลยตอนนี้ก็น้องหลาพากไปฮอดไซละบัดนี้พากไปพากมาจนมาฮอดกินข้าววันนี้พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อจะน้อยว่าบ่ส่วนกินต้มไก่นำกันอีกต้มไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องแซ่บแซ่บมื้อนี้พี่น้องเอ้ยน้องหลากับหลานชายก็มาตั้งกล้องเลยก็มานั่งกินข้าวอยู่ในเฮือนครัวเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยกำลังอันนั้นเอาลงมาแต่ไฟพี่น้องกำลังปรุงนี่แหละจ้ะกำลังฮ้อนๆเนาะพี่น้องมาสดกินนำกันพี่น้องมื้อนี้ก็แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังสิกินเนาะพี่น้องเฮาก็แกงครึ่งนึงเนาะก็ไว้ครึ่งนึงพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิประหยัดแนวกินแหน่ <laughs> เพราะเฮาบ่มีเงินสิซื้อหั้นนะคันสิไปตลาดก็บ่มีเงินพี่น้องคือว่าแหละช่วงนี้นี่ช่วงหาเงินยากพี่น้องเศรษฐกิจบ่คือเก่าเนาะเนื่องจากว่าเงินเฟ้อพี่น้องเศรษฐกิจก็บ่คือเก่าค้าขายหยังก็บ่ค่อยได้ว่าซั่นทำมาหากินก็บ่ค่อยสิได้หั้นนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ซุมื้อนี้ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังแล้วเนื่องจากว่าฝนตกเนาะน้องหลาก็บ่มีทุนแหน่พี่น้องคันมีทุนคือเขาก็อาจสิฮู้วิธีเฮ็ดค้าขายเนาะพี่น้องเฮาบ่มีทุนก็จำเป็นต้องว่าได้ไปแลกแรงงานเนาะพี่น้องเพื่อแลกเงินแลกคำพี่น้องเอ้ยแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตกเนาะแล้วก็น้องหลาก็เนื่องจากว่ามาเฮ็ดบุญบ้านแล้วนะพี่น้องแต่นั้นมาก็ฝนตกตลอดเลยพี่น้องเลยบ่ได้ไปทางใดซ้ำพี่น้องจ๋าว่าสิไปเฮ็ดเวียกนำเวียดนำจีนก็บ่ได้ไปเพราะฝนตกนี่เขาเจ้าบ่เอาว่าซั่นซะอีกอย่างเฮาสิไปก็ลำบากเนาะเพื่อว่าสิไปฮอดเพราะว่าเขาบ่มาเอาเด้พี่น้องเฮาก็ต้องดิ้นรนไปหาเขาบัดทีนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่คือแต่กี้แต่กี้หันเวียดจีนก็มาเอาเฮาฮอดบ้านฮอดเมืองเลยพี่น้องเอารถใหญ่มาเนาะแล้วก็มาเอากรรมกรอยู่บ้านนี่พี่น้องไปเฮ็ดเวียกนำกันเนาะบัดมาปัจจุบันนี้อีหยังก็เปลี่ยนแปลงเบิดพี่น้องเศรษฐกิจบ้านเมืองก็เปลี่ยนแปลงเบิดขนาดเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นี่เวียกนี่บ่ได้หาเฮาได้เฮาต้องหาเฮ็ดเวียกพี่น้องคันบ่ไปหาก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะคันอยู่เรือนก็คือเวียดจีนก็บ่มาหาเฮาเลยคันแต่กี้หันเออม่วนอยู่พี่น้องไปเฮ็ดเวียกก็ได้ตื่นแต่ สี่โมงพี่น้อง ตื่นแต่สามโมงหานึ่งข้าวตำแจ่วพี่น้อง สี่โมงกะรถเวียดก็มาบีบแตรใส่เป๊เป๊เฮาก็ขี่รถไปนำเขาเนาะพี่น้อง บัดมาช่วงนี้พี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงคือว่าเวียดจีนเขาก็บ่ต้องการหั้นแหละบัดนี้ แต่เฮาแหละต้องการเขาไปหาเฮ็ดเวียกนำเขาเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องดิ้นรนไปหาเขา ขี่รถจักรไปหรือว่ามอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ้ย เฮาก็ขี่ไปหาเขาพี่น้องเพื่อสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็เนื่องจากว่ามาเฮ็ดบุญบ้านแล้วก็พอดีน้องหล้าก็ไปทางอันนั้นหญ้ามันต้นพี่น้อง โอ้ยลืมบอกพี่น้องจ้ะ มื้อนั้นไปทางหญ้ามันต้นก็ได้ หมูบ่หมูป่ามันกินจนสิเบิดเลยเนาะพี่น้อง หมูป่าหั้นนะมันกินจักลิงจักหมูจักนกพี่น้อง หีดข้าวหีดน้ำแล้วก็อันนั้นหมูป่าก็ดุดจนสิเบิดแหละมันต้นหั้นมันต้นน้อยเดียวจักสิได้เก็บกู้หรือบ่พี่น้องจ๋า ช่วงนี้น้องหล้าก็อุกอั่งแฮงเลย ไปเฮ็ดเวียกก็บ่ได้ไปพี่น้อง เนื่องจากว่าน้องหล้าก็ค่อนข้างบ่สบายแหน่แล้วก็ฝนตกแหน่พี่น้อง อุปสรรคหลายอย่างเลย น้องหล้าก็ช่วงนี้ก็มักวินหัวเนาะ วินหัวเจ็บหัวนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจักเป็นหยังหน้ามืดเนาะ คือสิเป็นวินเป็นเมานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มื้อใดที่น้องหล้าบ่ได้เอฟอ่า มื้อใดที่น้องหล้าบ่ได้อัปคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งก็คือน้องหล้าบ่ค่อยสบายเด้อพี่น้อง บ่สบายก็มีแต่นอนเลย เพราะว่าน้องหล้าเจ็บหัวแฮงแฮงเนาะ เจ็บหัวหั้นน่าจะว่าเจ็บหัวดิบนี่ล่ะพี่น้อง น้องหล้าก็ค่อนข้างบ่รู้เนาะ แต่ว่าไปกวดอยู่โรงหมอหั้นนะ เขาว่าเม็ดอ่าเม็ดเลือดขาวเนาะบ่อันนี้ขึ้นเม็ดเลือดขาวบ่ค่อยดีว่าซั่นก็วางยาให้กินแล้วปัจจุบันก็คือจั่งว่าค่อยส่วงค่อยเซาเนาะพี่น้อง บัดทีนี้ฝนเซาตกแล้วห่อข้าวแล้วก็ว่าสิไปเฮ็ดเวียกต่อพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งก่อนเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง ถ้าน้องหล้าไปเฮ็ดเวียกก็คือสิเห็นคลิปตอนไปเฮ็ดเวียกนำเวียดนำจีนพู้นอีกละพี่น้อง คลิปน้องหล้าก็บ่มาตรฐาน <laughs> บางทีก็อยู่เรือนอยู่ซาน บางทีก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะ คลิปมั่วซั่วว่าซั่น เออก็ฝาก เอฟ ซี เบิ่งนำกันแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามมาหลายๆ ฝากเบิ่งฝากอ่ากดไลค์กดแชร์เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหล้าเนาะพี่น้อง เพราะคลิปน้องหล้าก็บางครั้งก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะ บางครั้งก็ไปไร่ไปสวน บางครั้งก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ทำงานอยู่นี่อยู่นั่นก็น้องหล้าก็สิถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าน้องหล้าก็ได้เฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับอ่าชีวิตประจำวันของน้องหล้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าน้องหล้าจะอยู่ไสอยู่หม้องใดน้องหล้าก็สิถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง เพราะว่าไปป่าไปดงก็สิถ่ายให้เบิ่ง หาเห็ดหาฮ้อนก็เบิดเนาะ มีเบิดเนาะ เพราะว่าคลิปมั่วซั่วว่าซั่นซะ จั่งใดก็ฝาก เอฟ ซี เด้อจ้าพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อคลิปน้องหล้า ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหล้าคือเก่า เพราะว่าคลิปน้องหล้าก็อาจสิบ่ได้เลิศหรูบ่ได้หรูหราคือคนอื่นเนาะพี่น้อง แต่เป็นคลิปสไตล์บ้านๆเนาะ น้องหล้าก็พาอยู่บ้านนอกบ้านนาของเรานี่แหละ เฮ็ดตามตัวเองถนัดตามที่ตัวเองมีว่าซั่นซะเนาะ เออ เฮาก็ ได้ถ่ายคลิปไปหมวดสัวจังซี่ล่ะพี่น้องอ่ะโอเคเฮาก็พาพี่น้องมาในนั่งกินข้าวสักพักแล้วพี่น้องไก่สิอิ่มในบัดทีนี้พี่น้องจ้ะเดี๋ยวไก่กินข้าวอิ่มก็สิขอโตและบัดนี้แน่ก็มานั่งกินข้าวร้านซ้ายเพิ่นก็จมจมได้พี่น้องเพิ่นว่าอยากกินไก่ว่าซั่นอยากกินซีนว่าซั่นน้องลาให้เพิ่นเบิ่งคลิปเขาเจ้ากินอันนั้นกินซีนกินหยังกินข้าวกินสังหั่นน่ะพี่น้องเพิ่นว่าสิเข้าไปกินน้ำเขาอยู่ในโทรศัพท์ซ้ำพี่น้องน้องลาก็อีต้นเพิ่นแฮงว่าซั่นก็เลยขาไก่สู่เพิ่นกินซะอีกอย่างเฮาก็บ่มีหยังกินแน่เนาะผู้เป็นหลานก็หิวผู้เป็นป้าก็หิวว่าซั่นหิวกันเบิดเฮือนพี่น้องบ่มีหยังกินก็เลยได้จับไก่ในลกก็มากินบัดนี้ทีพี่น้องเอ้ยจังได๋เฮาก็เลี้ยงเองเนาะพี่น้องเลี้ยงเพื่อกินเพื่อซื้อเพื่อขายนี่ล่ะจ้ะมื้อใดเฮาบ่มีหยังกินเฮาก็จับมากินเนาะดีกว่าเฮาสิอดปากอดท้องเฮาเนาะพี่น้องคันว่าเอาไก่ไปขายก็ไปแลกซื้อแนวกินคือเก่าแนวกินอยู่ตลาดก็โคตรแพงเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ซี้นหมูก็โลนึง เจ็ดแปดสิบ พี่น้องเอ้ยคันไล่เป็นเงินบาทก็ร้อยหนึ่งสองร้อยพุ่นละจ้ะแพงขนาดเลยซี้นหมูซี้นไก่ซี้นหยังก็ได้เฮาก็บ่มีหยังกินเลยเนาะนอกจากปลาซื่อๆถือว่าบ่แพงเนาะพี่น้องปลาหั่นก็กิโล สามสิบห้าพัน หรือว่า สามสิบพัน นี่ล่ะแล้วก็เงินบาทก็ประมาณ ห้าสิบ สี่สิบ บาทนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ยคันไล่เป็นเงินบาทเนาะแต่ว่าคันไล่เป็นเงินลาวเฮาก็โคตรแพงกันได้พี่น้องเพราะว่าซุมื้อนี้เงินเงินกีบเฟ้อเนาะก็สิแพงแน่แนวกินแนวอยากอิหยังก็แพงเบิดพี่น้องเขาไล่ตามเงินบาทเขาว่าเงินบาทขึ้นก็เงินกีบก็แฮงสิแพงกว่าเก่าแนวกินแนวอยากก็แฮงสิแพงพี่น้องอดหิวอดร้อนอยู่นี่ล่ะเฮาก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่ล่ะจ้ะมื้อใดที่หิวร้อนก็ฆ่าไก่ตัวเองกินในลกนี่แหละจ้ะพี่น้องเอาโอเคมื้อนี้สิขอตัวไว้ส่ำนี้เด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมจ้าบ๊ายบาย